วันนี้อยู่กับผมเองครับ ช่องอะไรไม่รู้ช่างมัน วันนี้ผมจะมาสอนโหลด อะไรนะ อ๋อใช่ Wither Storm ครับ มีคนขอมาอยู่ ผมก็เลยจะโหลดจะสอนวิธีโหลดให้ คือตอนแรกครับ ทุกคนต้องมี Minecraft ครับ มีแล้วช่างมันเถอะ แล้วก็มีนี่ครับแอปเวนี่ แอปอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมจะสอนเลยนะกัน โอเค เริ่มมาครับให้เข้าไปที่ Play Store ไม่ต้องบอกก็ได้ก็รู้แล้ว โอเค ไปเลย ให้ทุกคนพิมพ์ว่า mod for Minecraft PE แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นั่นแหละ แล้วกดค้นหาไปเลย แล้วก็ทุกคนหาแอปอันบานเลยครับ คือ mod add on อันนี้เอง นี่นะ มันเฟืองโง่อย่างนี้เลย แค่ให้โหลดมาเลยครับ แล้วก็กดเปิดไป โอเค เข้าใจนะ พอเปิดเสร็จก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ให้ทุกคนนั้นกดแบบนี้ครับ กดตรงนี้เลย กดพิมพ์สิวะ แล้วก็พิมพ์ว่า Wither Storm มานะครับ แบบโง่ๆนี่เลย กูหานานมากกว่าจะหาเจอ ไปเจอช่องนึงมาทำ ก็เลยจะสอนแล้วกัน ไม่เด็กขอ เฮ้ย คนขอ แล้วก็หา mod ข้างบนสุดเลยครับแบบนี้ Wither Storm V3 เนี่ย ใช่ปะวะ อ๋อใช่แหละ แล้วกดติดตั้งและจบ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครกูพูดยังไม่ชัดวะ เออช่างมันเถอะ ถ้าโหลดได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์และบอกด้วยว่า mod มันดีไหม ถ้าไม่ดีก็ช่างหัวแม่ง เล่นไปเถอะ เล่นให้สนุกกันนะ mod เนี้ย